พี่น้องเรามาบรรจุอันนี้ใส่ ขวดโหลไว้เนาะ เดี๋ยว จะดอง ขั้นตอนจะทำดองต่อไป เนาะ ใส่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็เติมน้ำไปอีก นี่ใส่ประมาณนี้แหละ มันลอยอีกนะต้องเอาใบตองกับ น้ำน่ะ ทับลงไปให้มันท่วมไม่อย่างนั้นมันก็จะ ไม่ น้ำเชื้อ ที่เราดองก็จะ ไม่ทั่วถึงนะครับ หัวเชื้อที่เรา เติมเข้าไปมันจะได้ เอาน้ำมากดทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้มัน น้ำอยู่ระดับนี้มันจะได้ไม่ลอยขึ้นมามันจะได้ ท่วมทั่วถึงทุกลูกนะครับ เยอะเหมือนกันเนี่ย3 กระปุกแล้ว ยัง ไม่ หมดเลยโอ้3 โหลแล้วยัง เหลือตั้งเยอะเนี่ยพี่น้อง เนี่ย นึกว่าจะน้อยเมื่อกี้ไปเก็บมาโหเดี๋ยวไปหาโหลมาอีกอันนึง โอ้หล่นโอเคเดี๋ยวไปหาโหลก่อน สี่โหลเลยเนี่ย เยอะเหมือนกันเนี่ย นี่ได้4 โหลเปี้ยเลยพี่น้อง โอ้ดีจัง นึกว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยเด็ด เก็บมา แป๊บเดียวเองนะได้ตั้งเยอะแยะเลยเนี่ยดูสิโอ้ดีจังเลย ได้4 โหลแล้ว พี่น้องเอ้ยดูสิ เนี่ยดูสิ เยี่ยมเลยเดี๋ยวก็เอามาดองต่อจากนั้นเราก็ เอามาแบ่งปันกันกินในวันต่อไปนะครับ ผมก็จะตัด หัวเชื้อนะครับใส่เข้าไปในหม้อ ซึ่งตวง น้ำเสร็จแล้วที่ปริมาณในสัดส่วนที่ เราจะต้องดองมะกอกนะครับก็ ผงสำเร็จผสมเสร็จมาแล้วเราก็จะ โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อน ดูปริมาณ มะกอกน้ำพอประมาณเราก็จะผสมเข้าไปแล้วก็คนให้ได้ที่แล้วก็ค่อยเทเข้าไปนะครับต่อจากนั้นเราก็คนคนคนให้มันละลายนะฮะ ให้หัวเชื้อมันละลายนะครับพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวต่อจากนั้นเราก็ค่อยเอาไปเทใส่โหลนะครับ เราคนแบบนี้แหละ คนไปเรื่อยๆนะพี่น้องจนกว่ามันจะละลายนะครับน่าจะใกล้เคียงแล้วแหละ เดี๋ยวได้ที่เราก็ค่อยเทมาใส่ โหลนี่นะครับโหลมะกอกนะครับที่เตรียมเอาไว้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ดองไอ้ที่เสียงดังแครบครับแครบครับนั่นแหละครับยังไม่ละลายเพราะว่ามันต้องละลายนะต้องคนไปสักพักหนึ่งนะพี่น้องพี่น้องต่อจากนั้นก็เริ่มได้ที่แล้วเราก็ตักลงไป ในอันโหลนะครับ อ๋อ
แม่นท้าย
พี่น้องเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ไประดับนี้เนาะเดี๋ยวเราใส่ถุงน้ำเปล่านะเพราะว่ากดไปเพื่อไม่ให้ลูกมะกอกมันลอยขึ้นมา ไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาในการเสียได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเอาฝามาปิดดูต่อจากนั้นเราก็ เดี๋ยว มันให้ถุงมันไอ้นั่นก่อน เพราะว่ามันจะได้ไปดัน
นี่ไทย
เตเดี๋ยวนะ ปิดเลยปิดฝาเลยอ้าวทำไมไม่ไปวะ เดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ปิดเดี๋ยวปิดฝาดู มันจะอยู่ไหมพี่น้อง ปะกะว่าไม่ให้มันลอยมาน่ะ โอเคน่าจะได้แล้วพี่น้องจ๋า ครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ต้อง เขียนวันที่ไว้ว่าดองวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่วันนี้29เดือน สิงหาคมแล้วก็ นับไปอีกข้างหน้าก็จะได้กินนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เติม น้ำหัวเชื้อเข้าไปนะครับพี่น้อง ครับใส่ได้ประมาณน่าจะใส่ประมาณเพียงแค่นั้นให้มันจมก็พอเนื่องจากเราจะได้อัน เผื่อเอาถุงบรรจุน้ำใส่ไปด้วยนะครับ ผมจะลองใส่ไอ้นี่เข้าไป เอาละ จะต้อง ใส่ ฝาอัดเข้าไปพี่น้อง มันจะได้อยู่ ต้อง ปิดให้สนิท โอเค สนิทแล้วพี่น้อง หายับเยินเลย เติมไปไหมเมื่อกี้ลืมเปิดแฟลชพี่น้อง ภาพมัวมัวเมื่อตะกี้เนี่ยโอ้โห ขอโทษที่เด้อหากภาพไม่ สดใสดังความประสงค์ตามจำนงก็ขอโทษขออภัยอย่างมากทีเดียว พอดีดาริ่งลืมเปิดแฟลชให้ช่วยเพราะมันมืด เรามันก็เลยทำให้ภาพที่สลัวมืดไปหน่อย โอเคพี่น้องใส่เติมใส่ถุง น้ำอัดเข้าไปก็พอดี เราจะต้อง <laughs> ไม่ให้มันลอยนะครับ ต้องกดใช้ถุงที่บรรจุน้ำเนี่ย กดเอาไว้เพื่อที่ไม่ให้ลูกมะกอกน้ำลอยขึ้นมา มันจะได้เนี่ยดูเหมือนลักษณะไม่ทั่วถึง มันจะ น้ำหัวเชื้อจะไม่เข้าไปนะครับ เราต้องเติมไปอีกนิดนึง ให้มันจมให้มันท่วมนะเอาง่ายๆนะ โอเคน่าจะท่วมแล้วแหละพี่น้อง สุดท้ายเราก็ได้มะกอกดองไว้รับประทานแล้วก็ไว้ต้อนรับแขกเรือ หรือว่าพี่น้องมารับประทานได้ฟรี ถ้าขายก็10 บาทก็ได้ประมาณ 5-6 ลูกนะครับพี่น้องพอดัดแปลงพอเราถนอมอาหารหรือว่าดองเสร็จสิ้นแล้วเวลาเราไปจำหน่ายแบ่งใส่ถุง5 บาท 10 บาท ปัจจุบัน 5 บาทไม่มีแล้วนะ มีแต่ 10 บาทนะครับ พี่น้องจ๋าก็คือ 10 บาทบรรจุขายนะสังเกตเวลาพ่อค้าแม่ขายเขาเอาไป แบ่งถุงแล้วก็ใส่น้ำพริกเกลือนะโอ้ ขายดีมากเลยครับผมถุงละ 10 บาทไม่กี่ลูกเอง อันนี้ก็คือ มีเยอะแยะนะครับ โอเคเราใส่ไปก็น่าจะเพียงพอเรียบร้อย มันฝนจะตกนี่หว่าอากาศ ดีมากเยี่ยมพี่น้องเอ๋ย เรียบร้อยครับผม ท่วมแล้วจมแล้ว ก็เป็นอันว่าการดองมะกอกน้ำด้วยสูตรพิเศษสำเร็จเบ็ดเสร็จ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวต่อจากนั้นก็รอเวลาที่จะไว้รับประทานในวันถัดไปก็น่าจะอีก15 วันก็มาดูกัน ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยให้แม้ผู้ใดรู้สูตรใหม่สูตรดีก็คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ